สวัสดีครับ ผมเห็นมีการแชร์ข้อมูลเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฉีดวัคซีนว่ามันไม่สามารถทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้ ดังนั้นแล้วจะฉีดไปทำไมนะครับ รวมทั้งบางคนก็อ้างข้อมูลที่ว่าที่ประเทศเกาหลีใต้นั้นมีการฉีดวัคซีนกระตุ้นค่อนข้างที่จะเยอะมาก แต่ก็ยังเจอจำนวนเคสเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราการตายเคสที่ตายเนี่ยก็เจอเยอะมากๆนะครับ แล้วเนี่ยมันเป็นสาเหตุที่ทำไมเราน่าจะมาผิดทางนะครับ การฉีดวัคซีนคงไม่ใช่คำตอบนะครับ แล้วยังคุยต่อไปที่ว่าเราอาจจะต้องใช้วิธีอื่นในการที่เราจะป้องกันรักษาโควิดนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีการกล่าวไปถึงในกรณีที่ถ้าเราเคยเป็นโควิดมาก่อนแล้วนะครับ และการฉีดวัคซีนเป็นตัวกระตุ้นเนี่ยน่าจะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันที่โอเคนะครับ แต่ว่า หลายท่านซึ่ง ทำการส่งต่อข้อมูลตรงนี้มาให้เนี่ยก็จะเห็นเขาเขียนว่า เวลาที่เราติดโควิดมาแล้ว การฉีดวัคซีนซ้ำซ้อนนะฮะมันอาจจะไม่ใช่ทางออกของการแก้ไขปัญหานี้นะครับ คือตรงเนี้ยผมมองยังไงเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับ เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องยอมรับนะครับว่าภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆจากการฉีดวัคซีนนะครับ อย่างที่ผมก็เคยคำนวณไปให้ทุกท่านดูแล้วนะครับ ถ้าท่านเคยที่ติดตามผมมาเนี่ยผมเคยคำนวณทางคณิตศาสตร์ให้ท่านได้เห็นเองเลยนะครับว่าถ้าตั้งแต่สมัยเดลต้าเนี่ยมันไม่สามารถเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้เนื่องจากว่าวัคซีนจะต้องมีประสิทธิภาพที่สูงมากๆนะครับในการที่จะป้องกันการเกิดปัญหาขึ้นมานะครับ แล้วก็จะต้องมีประสิทธิภาพสูงมากในการทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้นะครับ แต่เนื่องจากมันมีการกลายพันธุ์ของตัวไวรัสตัวนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับ มันจึงเป็นที่มาของการที่ว่าวัคซีนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่นะครับ แต่ทำไมเราจึงจะต้องฉีดกันต่อไปนะครับ เหตุผลก็เพราะว่าข้อแรกเรารู้ว่าไม่ว่าจะมีการกลายพันธุ์ไปกี่ครั้งตั้งแต่สายพันธุ์อู่ฮั่นแอลฟาเดลต้ามีตัวอื่นแกมมาเอปซิลอนมิวโอไมครอนไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็แล้วแต่วัคซีนเนี่ยยังสามารถป้องกันอาการหนักของท่านได้นะครับ ยังป้องกันการเสียชีวิตได้ ยังสามารถลดอาการลองโควิดได้นะครับ ยังสามารถป้องกันการอักเสบทั่วร่างกายหรือที่เรียกว่า multiple system inflammatory syndrome ในเด็กและในผู้ใหญ่ได้นะครับ นี่เป็นสาเหตุที่ทำไมเราจึงจำเป็นจะต้องใช้วัคซีนอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกลายพันธุ์กี่ครั้ง วัคซีนมันก็ยังได้ผล ข้อมูลทั่วโลกก็ยืนยันเหมือนกันนะครับสำหรับท่านซึ่งเอาข้อมูลของประเทศเกาหลีใต้มาบอกว่าเนี่ยประเทศนี้เขาฉีดกันเยอะแยะแล้วนะครับทำไมถึงมีคนตายมีคนป่วยเยอะขนาดนั้น ผมท้าให้ท่านเอาไปหาข้อมูลใน Google เลยครับ ท่านหาใน Google หรือหาในเว็บไซต์ของอะไรก็ได้นะครับว่า เคสที่เกาหลีใต้มีเท่าไหร่ แล้วก็เคสที่ตายมีเท่าไหร่ ท่านลองดูเฉลี่ย 7 วัน หรือจะลองดูเฉลี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่เคยมีมาจนถึงปัจจุบันนี้ก็ได้นะครับ จะพบว่า ท่านหาอัตราส่วนออกมาเลยครับ อัตราการตายของเขาเนี่ยอยู่ที่ 0.2% นะครับ เมื่อเทียบกับประเทศอื่น อาจจะอยู่ที่ 0.6% หรือ 1% ในกรณีของอเมริกาอยู่ประมาณสัก 1% นะครับ หรือแถวๆนี้นะครับ ซึ่งถือว่าสูงกว่าประเทศเกาหลีใต้นะครับ สูงกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นตรงนี้เอามาอ้างไม่ได้แล้วนะครับ สิ่งที่เขาอ้างก็คือว่าเคสที่เกาหลีใต้เนี่ยมันยังพุ่งไม่หยุดมันยังเยอะอยู่เคสอัตราการตายก็ยังเยอะอยู่นะครับ แต่ท่านต้องทราบอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นโอไมครอน BA2 BA1 หรือเป็น XE ซึ่งเป็นการผสมข้ามระหว่าง BA1 กับ BA2 ซึ่งติดง่ายมากๆนะครับ สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือมันติดง่ายมากๆนะครับ ถูกไหมฮะ ทีนี้เวลามันติดง่ายมากๆเนี่ยจำนวนเคสมันก็ย่อมต้องเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับ มันย่อมต้องเพิ่มขึ้น แล้วอัตราการตายที่มันต่ำมันก็อัตรานะครับ อัตราคืออัตราส่วนนะครับของคนที่ตายต่อคนที่ ติดโรคมานะครับ มันสูงขึ้น หรือเปล่านะครับ ถ้าไปดูจำนวนคนทั้งหมดแน่นอนว่าคนจำนวนที่เป็นแล้วก็ที่ต้องตายเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นตามปริมาณเคสที่มีขึ้นนะครับ แต่ถ้าท่านไปดูที่อัตราจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ อัตราการตายของประเทศเขาต่ำนะครับ นะฮะ ถ้าวัคซีนมันช่วยไม่ได้จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าอัตราตรงนี้มันไม่อยู่ที่ 0.2% แน่ๆมันยังไงก็ต้องสูงกว่านั้นเพราะว่าประเทศอื่นๆก็ยังสูงกว่านั้นอยู่เลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งวัคซีนเนี่ยมันยังจำเป็นอยู่แล้วคำกล่าวอ้างที่ว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ย มันไม่เป็นแบบนั้นฉีดวัคซีนไปทำไมการฉีดวัคซีนมันมาผิดทางอันนี้ก็ไม่ถูกต้องแล้วนะครับท่านลองไปคำนวณเองก็ได้เลยแล้วจะดูว่าอัตราการเสียชีวิตของคนที่เป็นคนในเกาหลีใต้กับประเทศอื่นมันเป็นยังไงท่านลองคำนวณหลายๆประเทศดูก็ได้นะครับสามารถหาข้อมูลได้ใน Google ทั่วไปนะครับ ทีนี้มาอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของคนที่เขาติดโควิดมาแล้วแล้วไปฉีดวัคซีนแล้วที่สำคัญคือเรารู้ว่าคนที่ติดโควิดมาแล้วและฉีดวัคซีนโดยเฉพาะ mRNA วัคซีนเนี่ยสามารถที่จะทำให้เขามีภูมิคุ้มกันเนี่ยสูงมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่เคยเป็นโควิดมาก่อนเนี่ยกลุ่มพวกนี้ภูมิต้านทานจะดีมากกว่าในกลุ่มที่ไม่เคยเป็นนะครับวันนี้ มีข้อมูลชัดเจนว่ากลุ่มที่มีภูมิต้านทานที่ดีๆเนี่ยสามารถป้องกันปัญหาต่างๆได้มากมายนะครับดังนั้นการฉีดวัคซีนเนี่ยควรที่จะต้องจำเป็นจะต้องฉีดอยู่นะครับที่อเมริกาก็ยังฉีดอยู่สำหรับคนที่เขาเป็นเนี่ยเขาไม่รอจนกระทั่ง 2-3 เดือนหรอกนะครับเขาหายแล้วกักตัวครบเขาแนะนำให้ฉีดเลยเหตุผลเพราะว่าเรารู้ว่าโควิดเนี่ยมันสามารถติดซ้ำได้นะครับแล้วมันไม่มีการการันตีว่าการติดซ้ำอาการจะไม่รุนแรงนะครับดังนั้นสมัยก่อนก็บอกว่าต้องรอ1เดือนต้องรอ3เดือนถึงไปฉีดได้อันนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับสามารถฉีดได้เลยตั้งแต่แรกนะครับอเมริกานี่ก็แนะนำอย่างนี้นะฮะ ทีนี้วิธีการใช้ภาษาในการเขียนต้อง ขึ้นอยู่กับคนที่เขียนด้วยนะครับ เพราะว่าบางครั้งถ้าผมบอกว่าถ้าเราติดโควิดแล้วไปฉีดวัคซีน หรือติดโควิดแล้วไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น จะสามารถทำให้ภูมิคุ้มกันของท่านดีได้นะครับ กับอีกแบบวิธีการเขียนหนึ่งถ้าลองคิดดูนะครับ ถ้าท่านติดโควิดแล้วไปฉีดวัคซีนซ้ำซ้อน คำว่าฉีดวัคซีนซ้ำซ้อนเนี่ยมันเป็นคำในแง่ลบนะครับ อาจจะทำให้มองไปอีกทางหนึ่งได้ดูว่าเอ๊ะวัคซีนมันมีปัญหาวัคซีนมันไม่ดีนะครับ มันเป็นการที่เขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับวัคซีนอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าการใช้ภาษามันทำให้คนหลาย ๆ คนเข้าใจไปอีกทางหนึ่งได้นะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเขาบอกว่าเอ๊ะไอตัววัคซีนเนี่ยไม่น่าจะเป็นทฤษฎีที่ถูกต้องในการที่ทำให้คนของเรารอดพ้นต่อภัยอันตรายจากโควิดนะครับ การที่ทำเนี่ยสิ่งที่ควรจะทำให้มีขึ้นก็คือควรที่จะต้องมีมาตรการอื่นให้คนสามารถเข้าถึงการรักษายาต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที และเน้นไปที่ยาราคาถูกที่สามารถผลิตได้ทั่วไปนะครับ ตรงนี้ผมมีหลายประเด็นเลยทีเดียวนะครับที่จะเข้าไปคุยด้วยนะครับ ผมเคยคุยเรื่องนี้ไปหลายครั้งแล้วอาจจะเป็นยิบย่อยในแต่ละวิดีโอ แต่วันนี้ก็จะมาพูดให้ชัดเจนเพิ่มขึ้นนะครับ ข้อแรกเลยนะครับ ผมเห็นด้วยว่าวัคซีนอย่างเดียวไม่ใช่คำตอบ อันนี้เห็นด้วยนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องทำร่วมไปกับวิธีอื่นๆ เช่น การล้างมือสวมหน้ากากรักษาระยะห่างและการ์ดไม่ตกนะครับ วิธีในการรักษาก็ยังจำเป็นอย่างดีอยู่ดีนะครับ ที่ทุกๆ คนควรที่จะมีสิทธิ์ในการเข้าถึงการรักษานะครับ ยาที่มีประสิทธิภาพต่างๆ ควรจะเข้าถึงได้นะครับ แต่มันไม่ใช่วิธีหลักครับนะฮะไม่ใช่ว่าเราจะหยุดการฉีดวัคซีนและเปิดให้ทุกคนติดโอไมครอนกันให้หมดแล้วก็ไปแก้ปัญหากันทีหลังนะครับ คนที่คิดแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ มันจะทำให้ทางสร้างปัญหาขึ้นมาเยอะแยะ แล้วก็เนื่องจากว่าตัวนี้มันติดง่ายมาก ดังนั้นท่านก็จะมีการเพิ่มจำนวนเคสที่เป็นโควิดมหาศาลเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวกังวลมากนะครับนั้น ตรงนี้ท่านต้องระวังให้ดีนะฮะทีนี้เวลาที่ เราถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบนะครับ แล้วท่านบอกว่าทุกๆคนต้องเข้าถึงการรักษาได้ดีแล้วไปเน้นที่การรักษาเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่ถูกต้องยังไงนะครับ มันไม่ถูกต้องตรงที่ว่า เวลาที่สมมุติท่านขับรถคันหนึ่งนะฮะ แล้วรถคันนั้นเนี่ยเราบอกว่า เอ้ยวิธีในการไปตรวจเช็คสภาพรถป้องกันไม่ให้รถมันเสียเนี่ย มันไม่ดีหรอก เราไปเน้นวิธีในการที่เวลารถเขาเสียแล้วเนี่ยให้เขาเข้าอู่เร็วตั้งแต่ตอนที่เริ่มมีอาการตั้งแต่แรก ๆ แล้วทุก ๆ คนสามารถเข้าอู่มีประกันอู่ที่ดี แล้วทุกๆ อู่ต้องมีคุณภาพนะครับ อย่างนี้จะเป็นวิธีที่ถูกต้องไหมครับ ก็ไม่ถูกนะครับทำไมไม่ถูกนะครับ ถ้ารถของท่านไม่ได้รับการป้องกันดูแลตั้งแต่แรก โอกาสที่มันจะเสียเนี่ยมีเยอะขึ้นนะฮะ แล้วเวลามันเสียบางครั้งมันเสียหนักนะครับ อาจจะเสียแล้วก็แก้ได้บ้าง แก้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนอะไหล่ไปเลย หรือบางกรณีที่ซ่อมเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเสียเรื้อรังนะครับ ท่านก็อาจจะเจอปัญหานี้ได้นะฮะ นี่คือปัญหาของการที่ไปเน้นวิธีการรักษานะครับ นอกเหนือจากนี้ยังต้องดูถึงคุณภาพของการรักษาครับ คุณภาพอะไร ต้องเป็นอย่างนี้ครับ ท่านซึ่งยังเชื่อในยาไอเวอร์เมกตินอยู่เนี่ยนะครับ ผม พูดไปหลายครั้งแล้ว แล้วก็มีการวิจัยยืนยันมาหลายครั้งแล้วนะครับ ว่ามันไม่ได้ผลนะฮะ ดังนั้นตัวนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้มันอีกต่อไปนะครับ ยาตัวอื่นซึ่งอาจจะได้ผลบ้างนะครับ แล้วก็มีข้อมูลได้บ้างนะครับ เช่น ยากลุ่มยาลดกรดตัวหนึ่งซึ่งชื่อว่าฟาโมทิดีนเนี่ยอาจจะพอได้ผลบ้างนะครับ ยากลุ่มฟลูวอกซามีนซึ่งเป็นยาที่ต้านซึมเศร้าอาจจะได้ผลบ้าง กลุ่มพวกนี้ถ้าจะใช้ก็ไม่มีข้อห้ามอะไร เพราะว่าผลข้างเคียงมันน้อยมาก แล้วโอกาสที่อาจจะใช้ได้บ้างก็ยังพอมีอยู่บ้างนะครับ มีข้อมูลด้วยนะครับ ตัวนี้ยังพอมีข้อมูล แต่ไอเวอร์เมกตินนี้ไม่มีข้อมูลนะครับ มีข้อมูลคัดค้านหมดว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลย ต่อให้ให้เร็วแค่ไหนก็ไม่ช่วยอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้ข้อมูลตรงกันทั้งโลก ถ้าใครที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เข้าใจเรื่องของการวิจัยเนี่ยอ่านข้อมูลของไอเวอร์เมกตินเนี่ยตอบได้เป็นเสียงเดียวแน่ๆนะครับว่ามันใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนท่านซึ่ง อ่านแล้วยังคิดว่ามันใช้ได้อยู่เนี่ย ผมคิดว่าท่านคงจะต้องไปทบทวนวิธีในการอ่านงานวิจัยของท่านแล้วว่าทำยังไงนะฮะ อาจจะอ่านพลาดไปหลายงานแล้วก็ได้นะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่น่ากลัวอย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้สำหรับฟ้าทลายโจรที่เป็นตัวที่เป็นหลักของประเทศไทยหรือฟาวิพิราเวียนะครับฟาวิพิราเวียเนี่ยผมคิดว่าส่วนตัวนะครับมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนะฮะเท่าที่มีข้อมูลออกมาอาจจะไม่ช่วยถ้าจะกินก็แนะนำว่าอาจจะต้องกินเร็วๆตั้งแต่แรกเลยนะครับสำหรับฟ้าทลายโจร อันนี้ก็ยิ่งเหมือนกันนะครับข้อมูลเนี่ยไม่มีนะข้อมูลการใช้ในคนไข้จริงๆแล้วดูว่ามันหายเร็วแค่ไหนเนี่ยเราไม่มีแต่เรามีข้อมูลในหลอดทดลองนะครับ ข้อมูลในหลอดทดลองคิดว่ามันช่วยได้นะครับดังนั้นถ้าจะใช้ก็ยังถือว่าใช้ได้อยู่แต่ว่าจะต้องดูที่ปริมาณสารแอนโดกราโฟไลน์นะครับว่ามันจะต้องกินให้เหมาะสมนะครับกินตั้งแต่แรกนะครับกินไม่เกิน5วันถ้าเกินหน้านั้นมันก็อาจจะไม่มีประโยชน์อะไรทั้งสิ้นนะครับหรือกินน้อยกว่านั้นหรือกินโดยไม่ทราบสารแอนโดกราโฟไลน์เลยว่ามันมีกี่มิลลิกรัมกันแน่อันนี้ก็อาจจะไม่ช่วยนะครับ ถ้าเราไปเน้น ส่วนที่ เป็นฟ้าทลายโจรเน้นส่วนอื่นๆซึ่งเราไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ 100% จริงหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะทำให้เราพลาดในการรักษาได้นะครับผมว่าผมไม่ได้ไม่เห็นด้วยกับการใช้ฟ้าทลายโจรนะครับแต่ผมคิดว่าควรจะใช้ฟ้าทลายโจรนี่แหละแต่ควรที่จะทำวิจัยให้มันชัดเจนไปเลยว่าตกลงมันได้ผลไม่ได้ผลเพราะว่าประเทศไทยเราใช้ฟ้าทลายโจรกันเยอะถูกไหมครับดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ง่ายมากสำหรับการที่ประเทศไทยจะทำการทดลองและวิจัยแล้วก็ตีพิมพ์ให้ชัดเจนนะฮะถ้าทำได้แบบนั้นปุ๊บเนี่ยเสร็จเลยนะครับประเทศไทยก็จะเป็นประเทศที่โด่งดังไปทั่วโลกเพราะว่าเราใช้สมุนไพรแล้วมันสามารถที่จะใช้ป้องกันรักษาโควิดได้นะครับงานวิจัยแบบนี้เนี่ยทำง่ายมากนะครับที่ประเทศไทยคนวิจัยเก่งๆเยอะแยะเต็มไปหมดสามารถทำได้นะฮะน่าจะมีออกมาตั้งนานแล้วด้วยซ้ำไปผมก็ไม่แน่ใจว่าทำไมถึงยังไม่ได้ออกมาให้ชัดเจนขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ไม่แน่อาจจะมีกำลังจะตีพิมพ์อยู่ในตอนนี้ที่ผมไม่ทราบก็ได้นะครับแต่เท่าที่ผมค้นเมื่อกี้เนี่ยก็ยังไม่มีนะครับ โอเค ที่มีก็มีแต่ว่าในหลอดทดลองเท่านั้นนะฮะดังนั้นเรื่องของยากลุ่มพวกที่มันยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าได้ผลจริงๆเนี่ยก็ต้องอย่าเพิ่งเอามันมาใช้ขนาดนั้นนะครับน่าจะเอายาที่มีการพิสูจน์แบบใช้ได้ผลจริงๆเช่น Remdesivir เนี่ยใช้ได้ผลจริงๆนะครับยา Paxlovid นะฮะหรือมันมีอีกชื่อหนึ่งก็เป็น Nirmatrelvir กับ Ritonavir ผสมกันในเม็ดเดียวก็ยังได้ผลนะครับ Molnupiravir ได้ผลแต่ว่าน้อยกว่า Paxlovid นะครับก็ไอ้พวกนี้เรามีข้อมูลวิจัยชัดเจนนะครับดังนั้นถ้าเราจะเน้นการรักษาด้วยเนี่ยควรจะต้องไปเน้นตัวที่มันได้ประสิทธิภาพแล้วก็มีข้อพิสูจน์ว่ามันได้ประสิทธิภาพจริงๆนะครับ แต่ว่าการฉีดวัคซีนก็ยังจำเป็นอยู่นะครับมีอีกงานวิจัยซึ่งเพิ่งออกมาไม่กี่วันนี้เองนะครับในแง่ของการฉีดเข็ม4ที่อิสราเอลนะฮะท่านซึ่งอ่านแล้วก็อาจจะเข้าใจแล้วครับมันก็ไม่ได้ตอบอะไรไปมากกว่าสิ่งที่เรารู้แล้วก็คือการฉีดเข็ม4เนี่ยสามารถป้องกันการป่วยหนักการเกิดอาการหนักต่างๆได้มากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับในคนที่มีความเสี่ยงสูงเช่นคนอายุเกิน60ขึ้นไปนะครับอันนี้ยืนยันแล้วนะครับไม่ได้มีข้อกังขาแต่อย่างใดแล้วอันนี้มันตีพิมพ์แล้วด้วยนะครับท่านไม่สามารถเอาความเห็นส่วนตัวมาลบล้างข้อมูลซึ่งมันเป็นจริงได้จริงๆนะฮะดังนั้นตรงนี้ ก็มีความสำคัญในแง่ของวัคซีนในแง่ของการรักษาก็มีส่วนสำคัญที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการรักษาได้ง่ายและจะต้องเป็นการรักษาที่ได้ประสิทธิภาพนะครับ แต่อย่างไรก็ตามที่ผมพูดเรื่องการรักษาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าทุกๆคนจะต้องกินยาพวกนี้นะครับเพราะว่าอะไรที่อเมริกาเรานะฮะคนที่อาการน้อยปัจจัยเสี่ยงในการเป็นโรคที่รุนแรงไม่มีนะครับก็ไม่ต้องกินยาอะไรไม่ต้องพบแพทย์กินแค่ยารักษาตามอาการเช่นยาอมแก้เจ็บคอยาลดไข้แค่นั้นพอนะครับยากันยาแก้ไอยาต้านน้ำมูกแค่นั้นนะฮะไม่ได้มีอะไรที่ต้องทำเป็นพิเศษนะครับสำหรับคนซึ่งไม่ได้มีความเสี่ยงแล้วก็ไม่ได้เป็นโรครุนแรงนะครับดังนั้นไม่ต้องน้อยใจไปนะครับไม่ต้องคิดว่าเขาทำอะไรไม่ถูกต้องผิดพลาดหมอไม่จ่ายยาหรือเปล่านะครับจริงๆก็ไม่จำเป็นแบบนั้นนะครับเราไม่ต้องให้ยากันทุกคนไม่ต้องกิน Paxlovid กันทุกคนนะฮะไม่ต้องให้ Remdesivir กันทุกคนอย่างนั้นเป็นต้นนะฮะ ก็พวกนี้ก็อยากจะอธิบายให้หลายๆท่านทราบกันไว้ด้วยนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากประเด็นเรื่องของวัคซีนต่างๆว่ามันยังได้ผลดีอยู่นะครับแล้วพิสูจน์นะครับเรื่องเกาหลีใต้นี่ผมปัดตกไปเลยท่านลองไปคำนวณอัตราการเสียชีวิตก็ได้ว่าอัตราการเสียชีวิตของประเทศเขาต่ำนะฮะอาจจะมีเคสเพิ่มขึ้นเพราะว่าแน่นอนว่าวัคซีนมันกันการติดไม่ได้แต่ว่ามันก็สามารถป้องกันได้นะครับประเด็นต่อมาที่อยากจะคุยก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเข้าใต้ชั้นผิวหนังนะครับ ตัวนี้ แน่นอนว่าในทางทฤษฎีมันน่าจะดีมากนะครับมีการทดลองกับกลุ่มทดลองที่เป็นอาสาสมัครที่แข็งแรงดีพบว่ามันสามารถกระตุ้นภูมิได้ดีนะครับแล้วก็ผลข้างเคียงต่ำนะฮะแต่ไม่ได้มีข้อมูลกับการใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงว่าแล้วมันจะได้ผลหรือเปล่านะครับสิ่งที่ผมกล่าวไปว่าวัคซีนได้ผลเนี่ยมันได้ผลในแง่ไหนบ้างครับที่ผมบอกไปก็คือ 1 ลดอัตราการตายลดลองโควิดลดการเกิดอาการอักเสบทั่วร่างกายลดการเกิดอาการหนักพวกนี้ข้อมูลทั้งหมดล้วนแล้วมาจากการฉีดเข้ากล้ามเท่านั้น ไม่มีการฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังสักรายงานเดียว ดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านจะใช้การฉีดเข้าใต้ชั้นผิวหนังเป็นหลัก ท่านจะต้องรู้ข้อมูลตรงนี้ก่อนว่ามันไม่มีอะไรมายืนยัน แล้วมันได้กี่เปอร์เซ็นต์ได้เท่าไหร่ ท่านไม่สามารถใช้ตรงนั้นในการตอบได้นะครับ ท่านจะต้องใช้ข้อมูลของการฉีดเข้ากล้ามเนื้อในการตอบนะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีในการฉีดเข้าชั้นผิวหนังนะครับ ผลข้างเคียงต่ำกว่า อาจจะมีที่มากกว่าอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนสีผิวที่บริเวณที่ฉีดอาจจะสีคล้ำขึ้นอะไรมากกว่าปกตินิดนึง แล้วบางคน สีมันจางลงก็มีนะครับ ตรงนี้คือเจอได้นะครับ แล้วก็ผลในการกระตุ้นภูมิต้านทานเนี่ยคิดว่ามันดีเท่ากันนะครับ แต่ว่าข้อมูลในชั้นคลินิกการใช้ในโลกของความเป็นจริงจริงๆเนี่ยมันยังสู้แบบกล้ามเนื้อไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีนะครับ ผมหาดูแล้วมันก็ไม่มีนะครับ โดยส่วนตัวผมก็ยังคิดว่าเราควรจะต้องทำวิจัยให้มากกว่านี้ให้มันมีให้ได้นะครับ จะได้มีการแนะนำได้อย่างถูกต้องนะครับ อะไรที่เราเอาออกมาแนะนำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราคิดอย่างเดียวแล้วมีการทดลองในหลอดทดลองอย่างเดียวนะครับ เราจะต้องทำการวิจัยในโลกแห่งความเป็นจริงว่ามันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะครับ มีข้อมูลนะครับ สิ่งที่ผมพูดถ้าไม่มีข้อมูลสนับสนุน ผมก็พูดแล้วท่านก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ แต่ถ้ามันมีข้อมูลสนับสนุน แน่นอนว่าการเนื้อเชื่อถือมันก็ต้องเยอะขึ้นถูกไหมครับ แต่ว่าถ้าสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวออกมาจากปากคนที่น่าเชื่อถือมากๆอาจจะทำให้ท่านไขว้เขวได้นะครับ ดังนั้นเวลาที่เราจะเชื่อใครสักคนท่านต้องดูข้อมูลเองนะครับ ดูข้อมูลเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปเชื่ออะไรเด็ดขาด เพราะว่ามันจะทำให้ไขว้เขวได้ แล้วก็การแชร์ส่งข้อมูลมาต่างๆ นานาเนี่ยจะทำให้หลายๆ คนสับสนไปใหญ่ แล้วเท่าที่ผมฟังดูจากข้อมูลที่ส่งชุดที่ส่งกันมานะครับ พูดว่าการฉีดวัคซีนก็ยังทำให้เกาหลีใต้เนี่ยมีเคสเยอะขึ้น การฉีดวัคซีนซ้ำซ้อน มันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องนะครับ การฉีดวัคซีนอาจจะไม่ใช่ทางออก อาจจะต้องไปทำอย่างอื่น เท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยดูแล้วน้ำหนักให้เป็นเท่าที่ผมอ่านไม่มีอคติเลยฟังแค่นี้นะครับ ผมเหมือนกับว่าผู้พูดต้องการไม่ให้ฉีดวัคซีน นะฮะ ตรงๆเลยนะครับ ตรงๆว่าท่านมาผิดทางอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะแต่จากข้อมูลที่ผมพูดจากเหตุผลที่ผมพูดเมื่อกี้ผมคิดว่าวัคซีนเนี่ยยังมีประสิทธิภาพที่ดีอยู่ และยังมีประโยชน์สูงสุด ยังคงเป็นทางสิ่งหนึ่งซึ่งเราจำเป็นจะต้องดำเนินการต่อไป และต้องเน้นย้ำต่อไป แต่เห็นด้วยที่ว่าท่านควรจะต้องมีวิธีอื่นให้เข้าถึงการรักษาที่มีประสิทธิภาพ มีข้อมูลสนับสนุนชัดเจน เป็นทางเลือกให้กับประชาชนด้วยนะครับ จะต้องมีส่วนนี้เป็นส่วนหลักนะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆ ซึ่งมันไม่ได้มีเหตุผลอะไรสนับสนุนใดๆทั้งสิ้นเป็นแค่สิ่งที่กล่าวขึ้นมาลอยๆเนี่ย อันนี้ไม่ควรเชื่ออย่างยิ่งนะครับดังนั้นตรงนี้ผมก็อยากจะฝากให้หลายๆ คนพิจารณาข้อมูลเหล่านี้ให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อและอย่าเพิ่งแชร์อะไรต่างๆ ถ้าท่านยังไม่ได้หาข้อมูลพิสูจน์ด้วยตัวเองก่อนนะครับ โอเค วันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ